TikTok ค่ะ สิบสาม สยามไทย ที วี เอช ดี
ส่งสารขจรศักดิ์ เชาเจริญรัตน์ครับ วิกฤตภัยพิบัติน้ำท่วมที่ หาดใหญ่นะครับ เป็นเรื่องที่ ช็อกวงการทุกวงการเลยนะครับ ที่เรียกว่าอย่างหนึ่งคือเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่มันเกิดมาจากหลายสาเหตุ แต่วันนี้คนที่ลงไปเพื่อที่จะไปหาสาเหตุนั้นหนึ่งในนั้นคือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณขจรศักดิ์ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ จากการที่ลงไปเอง คราวนี้คุณหมอได้ข้อสังเกตอะไรบ้างครับผม
โอ้เยอะแยะเลยนะฮะผมผมมาที่นี่คณะผมเนี่ยมาตั้งโรงครัวชุดใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
อ่าเขาเดินทางค่ำวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกผมตามมาก็คืออยู่ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ขณะนี้ผมจะอยู่หาดใหญ่อยู่นะฮะซึ่งกำลังที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ผมได้ฟังกับคุยกับเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าครั้งนี้เป็นฝนหลายร้อยปี คำว่าฝนหลายร้อยปีหมายความว่าไม่เคยเจอว่าฝนตกต่อเนื่องมา ห้าหก วัน ไม่เพียงเฉพาะหาดใหญ่นะฮะ ผมไปที่ปัตตานีเมื่อวานนี้พอมีเวลาไปช่วยพี่น้องที่ปัตตานีเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเจอฝนตกต่อเนื่องมา ห้าหก วัน ดังนั้นบังเอิญหาดใหญ่เป็นพื้นที่คล้ายๆแอ่งกระทะ
อืม ครับ
แน่นอนฝนตกต่อเนื่องเห็นบางคนอ้างตัวเลขประมาณ ห้าถึงหกร้อยมิล
อืม
ลองคิดสภาพนะครับว่าเมืองแบบแอ่งกระทะแล้วมีภูเขารอบๆบางบางบางโซนเป็นภูเขาที่เรามองเห็นชัดเจน
ครับ อืม
น้ำมันจึงไหลลงมาปริมาณที่มาก
ครับ
ดังนั้น การที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่สูงบางพื้นที่สองเมตรสามเมตรเนื่องจากภาพมันเป็นแอ่งกระทะ
อืม ครับ
แล้วทางขอบกระทะอาจจะสูงสักเมตรหนึ่งแต่ถ้าตรงกลางอาจจะถึงสามเมตรอะไร
อืม ครับ
ดังนั้นไม่แปลกใจตรงนี้เราต้องยอมรับว่าถือว่าเหตุการณ์นี้คือภัยธรรมชาติ แต่ประเด็นที่ที่ผมต้องวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้ฟังเสร็จเล่าจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่คือการเตือนภัย
ครับ
การเตือนภัยรอบแรกอันนั้นโอเค
อืม
รอบแรกผมฟังพี่น้องเล่าประมาณสักวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เขาบอกว่ามีการเตือนภัยแต่โอเคหลังจากน้ำมันลด เมื่อน้ำลดประชาชนก็โอเคก็เชื่อท้องถิ่นก็คือเทศบาลนครหาดใหญ่
อืม
แต่อีกครั้งหนึ่งที่มีการเตือนภัยถ้าผมจำวันไม่ผิดที่ชาวบ้านเล่าคือแถวๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ครับ
ซึ่งเป็นการเตือนภัยให้อพยพ สิ่งที่ประชาชนถามกลับคือจะให้ฉันอพยพไปอยู่ที่ไหน
อืม อ๋อ ครับผม
อ่าคือ คือเนื่องจากบ้านเราไม่เคยมีสภาพที่มีการเตือนภัยและบอกให้ บอกให้อพยพแล้วก็จัดพื้นที่รองรับผู้อพยพซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความบกพร่องหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
อืม
ดังนั้นประชาชนก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วให้ฉันอพยพไปที่ไหน
ไป ครับ
คนที่มีฐานะมีศักยภาพก็อาจจะอพยพอพยพไปอยู่นอกเมือง
อืมๆ
ก็มีนะผมคุยกับน้องๆบางคนว่าหลังจากเขาเตือนภัยเขาขับรถออกมาบ้านญาติอยู่นอกเมือง
ครับ
แต่ประชาชนที่เป็นชาวบ้านบอกไม่รู้จะอพยพไปไหน
อืม
ถ้าบอกว่าให้อพยพแล้วรู้ว่าจะให้อพยพไปที่ไหนเนี่ยอาจจะไปแต่อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นความเคยชินของประชาชนด้วย
อืม
เพราะว่าเมื่อไม่กี่วัน เตือนภัย
อืม
แล้วก็น้ำมันลด
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือการเตือนภัยรอบสองเนี่ยมันควรจะต้องเป็นการเตือนภัยที่ย้ำเลยว่าอันตรายมากนะต้องอพยพนะแต่ยังว่าแล้วจะให้อพยพไปไหน
อืม ครับ
แล้วก็ในค่ำคืนนั้น ซึ่งผมผมจำวันที่แน่นอนไม่ได้ที่ฟังประชาชนเล่าคือยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหรือยี่สิบสองน้ำมันขึ้นเรื่อยๆเวลาน้ำมันขึ้นเรื่อยๆในค่ำคืนนั้นจึงอพยพออกมาไม่ได้
อืมๆ ครับ
แล้วเรานึกภาพหาดใหญ่เป็นเมืองใหญ่มากเป็นเมืองเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของภาคใต้ประชากรอยู่เป็นแสนนะ
อืมๆ
มันจึงไม่แปลกที่ผลกระทบมันจึงรุนแรง
อืม
นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้น การที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ สูงต่อเนื่องมา สองสองสามเมตรแล้วมาประชาชนได้รับผลกระทบรุนแรงอันนี้ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติ แต่จากนั้นไปแล้วคือการรับมือ
อืม
คำว่าการรับมือคือการบริหารจัดการ ถ้าเราได้ติดตามในช่วงแรกจะมีการใช้พรบป้องกันสาธารณภัยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดูแล มันเหมือนกับเป็นเพียงแค่วันเดียว และอยู่ๆรัฐบาลก็มาประกาศ พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินถ้าผมจำไม่ผิดวันที่ยี่สิบห้า และวันที่ยี่สิบหกยังมีมติคณะรัฐมนตรี มาให้คุณธรรมนัสมาดูแลซึ่งมีฐานะเทียบเท่านายกในการสั่งการผมว่าอันเนี้ยผมพูดตรงๆว่ารัฐบาลมั่ว
อืมๆ
มั่วคือคือมันมีหลายองค์กรที่รับผิดชอบซ้อนกันมั่วไปหมด
ๆ ๆ
ซึ่งในช่วงนั้นเองอ่ะก็เริ่มมีเขาเรียกอาสาสมัครเข้ามา
ครับ
อย่างพวกผมก็เข้าไปที่ห้าแต่เริ่มแต่ที่จะว่าเรามาตั้งโรงครัวเรารู้ว่าเราเคยมีประสบการณ์ไปเชื่อน้ำท่วม ไอ้การที่จะใช้เจ็ตสกีต้องเป็นมืออาชีพต้องให้เจ้าหน้าที่เขาทำหรืออาสาสมัครที่เขามีประสบการณ์
อืม ครับ
พวกเราเนี่ยเป็นแบบนักการเมืองสิ่งที่เราทำได้คือเขาต้องการน้ำและอาหาร อาหารที่ปรุงเสร็จนะฮะ
อืมๆ ครับ
เอาถุงยังชีพไปให้ในช่วงนั้น คือเขา อย่าลืมว่าไฟฟ้าไม่มีประปาไม่มีทำอะไรไม่ได้มืดตื้อกันข้ามคืนงั้นเราเราก็ทำอาหารให้ให้ให้ประชาชน
ครับ อืม ครับ
ผมจำได้ว่าช่วงยี่สิบห้า ยี่สิบหกเริ่มมีการอพยพประชาชนออกมา
อื
มีศูนย์พักพิงอยู่หลายจุดจุดใหญ่ๆก็จะเป็นของบอ
ม ๆๆ
กับค่ายเสนาณรงค์ พวกผมมาตั้งที่ค่ายเสนาณรงค์มีประชากรประชาชน แน่นแต่ผมไม่ทราบจำนวน เราก็มาตั้งโรงครัวในการในการให้อาหาร
อืมๆ ครับ
แล้วก็ ยี่สิบหกนี่ผมจำได้เลยว่า มันดูเศร้า
อืม
มันดูเหงาหงอยมันดูเงียบมองไปในเมืองก็มืด
อืม
ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับครับ
แล้วก็อย่างที่ว่า น้ำประปาก็ไม่มี
อืม
ดังนั้น ในช่วงการช่วยเหลือเบื้องต้นช่วงแรกเนี่ยผมถือว่านอกจากมั่วแล้วเนี่ย การจัดการไม่เป็นระบบ ถ้าผมพูดแบบตรงๆนะคุณขจรศักดิ์นะ
ครับ
คือคุณขจรศักดิ์ต้องนึกภาพหาดใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่คนเป็นแสน
อืม
แล้วคนเป็นแสนได้รับผลกระทบหมดลำพังอาสาสมัครขับเจ็ตสกีไปจะไปช่วยอะไรได้
ครับ
นึกนึกภาพไหมอย่างดีก็อาจจะส่งส่งส่งอาหารได้แค่ไม่ไม่กี่หลังอ่ะ
อืม อืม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 
งั้นผมผมคิดว่า ถ้าให้ผมคอมเมนต์นะ แม้แม้ทาง กองทัพจะจัดพื้นที่เป็นสี่โซน
ครับครับ
อีกอีกส่วนหนึ่งก็เป็นของรัฐบาลคือไอ้ตรงนี้ผมดูมันมั่วไป
อืมอืม
คือถ้าช่วงนั้นน่ะถ้ามีการดึงทั้งนายกเทศมนตรีและคณะทั้งหมดนายกอบตนายกคืออย่าลืมว่าเราเรามีท้องท้องถิ่น
อืมอืมอืม
ถ้าจัดโซนแบบตารางหมากรุก คุณกระจรสั่งที่ภาพนี้เอาภาพแผนที่หาดใหญ่มาตีเป็นตารางหมากรุกให้ละเอียดเลยนะแล้วจัดกลุ่มหนึ่งคุณไปอยู่โซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนสี่โซนห้าโซนหกต้องสมมติสักร้อยโซนผมสมมตินะเพราะคนมาช่วยเยอะมาก
ขอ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 แทรก
มันจะทำให้
ขอขอแทรกคุณหมอนะจำจำผมจำภาพได้ติดตาเลยคุณธรรมนัสลงไปแล้วก็ไปขึ้นเสียงใส่
ครับ
ทางด้านของทหารด้วยคือทางด้านทหารเขาบอกว่าเขาแบ่งนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วเขาแบ่งเป็นโซนเรียบร้อยแล้วอะครับแต่ว่าคุณธรรมนัสบอกว่าคุณจะไปแบ่งอย่างนั้นทำไมในเมื่อเวลาน้ำมันท่วมมันท่วมหมดเลยคุณมองไม่เห็นหรอกคุณจะแบ่งตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าคุณธรรมนัสมั่ว
อุ้ย
คือคือคืออย่างนี้ฮะผมเล่าให้ฟังต่อ
ครับ
อันนี้ผมก็ได้คุยกับคนในพื้นที่ว่าประชาชนไม่ได้รับการดูแลเยอะมาก
อืมอืมอืม
การแบ่งโซนโดยพื้นที่ต้องคนรู้พื้นที่เป็นคนแบ่ง
อืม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 
คืออย่าลืมว่าคุณธรรมนัสเป็นคนนอกพื้นที่พวกผมเนี่ยผมไม่เข้าไปยุ่งเลยนะเพราะผมรู้ว่าเราไม่รู้จักพื้นที่
อืมอืมอืม ครับ
แต่เวลาคุณแบ่งโซนอ่ะแบ่งแบบละเอียดอ่ะเราต้องเอาคนพื้นที่เป็นคนพาทีมงานอาสาสมัครหรือทหารที่น้องทหารเข้าไปในพื้นที่อย่างตรงเนี้ยพื้นที่นี้เนี่ย
ครับครับ
ทีมที่รับผิดชอบเขาเป็นคนพื้นที่เขาจะรู้ว่ามีถนนซอยตรงไหนบ้างซอกซอยบ้านอยู่ตรงไหนบ้าง การช่วยเหลือการเยียวยามันจะไปทั่วถึง ไอ้ประเภทที่บอกว่าคุณจะรู้ได้ไงน้ำท่วมไปหมดก็เพราะว่าคุณไม่ใช่คนพื้นที่
อืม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 
เขาต้องให้คนพื้นที่ผมจะบอกว่าเทศบาล นครหาดใหญ่เป็นเจ้าของพื้นที่คุณต้องเอากองกำลังของคุณมาช่วยการทหาร
ครับ
ช่วยอาสาสมัครพาเขาไปในพื้นที่ในช่วงระหว่างที่เดี๋ยวช่วงที่ห้าที่หกที่เจ็ดช่วงนี้ประชาชนยังติดอยู่เยอะ คุณต้องเอาอาหารไปช่วยเขาไอ้ตรงนี้ประชาชนเดือดร้อน ผมจำได้เลยว่าช่วงสักวันที่ยี่สิบหกบ่ายยี่สิบเจ็ด เราเรารถเริ่มเข้าได้
ครับ
เราอาหารไปให้บางคนร้องไห้ได้กินข้าวมื้อแรก
อืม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 
มีภาพครับผมส่งคลิปไปให้
ครับ
มีภาพตอนนั้นบางบางจุดในน้ำเริ่มลด
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเป็นแอ่งกระทะหรือเปล่า
ครับครับ
ไอ้ตรงขอบกระทะเนี่ยนะรถรถเราเข้าไปได้ ดังนั้นอันนี้คือปัญหาที่การดูแลที่ไม่ทั่วถึงการแบ่งโซนจำเป็นและสำคัญคือคุณต้องใช้คนพื้นที่มาช่วยกับทางเจ้าหน้าที่หรืออาสาสมัครแบ่งเป็นชุดๆไปไปตามตารางหมากฮอสตามตารางหมากรุกเนี่ย
อืมอืมอืม
การดูแลจะทั่วถึง
ครับ
ดังนั้นการยิ่งไม่แบ่งโซนน่ะ ผมบอกเลยว่า มันกลายเป็นว่า แม้แต่อาสาสมัครก็คนนอกพื้นที่ พวกเราทุกคนก็จะไปในจุดใหญ่ๆจุดที่นักข่าวเยอะๆจุดใหญ่ๆนักการเมืองก็จะไปสร้างภาพของตัวเองแต่จุดที่เป็นถนนซอยคนเป็นแสนอ่ะยังไงคุณก็ดูแลไม่ทั่วถึง
อืม ครับ อืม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 
อันนี้คือคือปัญหาที่ผมเล่าให้ฟังครับ
ครับคุณหมอครับถ้าคุณหมอ เมื่อกี้นี้พอผมเกริ่นขึ้นมา scenario ที่คุณธรรมนัสขึ้นเสียงในห้องประชุมแล้วก็บอกว่าไม่ต้องไปแบ่งน้ำท่วมอย่างนั้นใครคุณจะไปแบ่งยังไงไม่มีใครเห็นหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นทางที่ดีรัฐบาลควรจะอยู่บทบาทอย่างไร
ผมผมบอกเลยนะว่าสิ่งที่คุณธรรมนัสพูดเนี่ยคุณธรรมนัสพูดในฐานะที่คุณธรรมนัสเป็นคนนอกพื้นที่
ครับ
คุณธรรมนัสไม่รู้แล้วคือการช่วยเหลือการเยียวยามันมีมันมีหลายรูปแบบ
อืมอืมอืม
บางพื้นที่เนี่ยค่าน้ำเชี่ยวผมความเห็นผมนะ ตรงกลางกลางกระทะเนี่ยคุณควรเอาอาหารไปส่งอยู่เดียวพอยังไม่ต้องขนคนลงมาเพราะน้ำมันเชี่ยวแต่พื้นที่รอบนอกตรงขอบครับน้ำน้ำเริ่มลดถ้าประชาชนต้องการจะออกมาเพราะว่าน้ำไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาไม่มีอย่างเงี้ยเอาออกมาได้
ครับ อืมอืมอืมครับ
แต่ยังไงที่สำคัญที่สุดคืออาหาร อาหารและน้ำมันต้องไปให้ครบทุกพื้นที่การที่จะส่งไปครบทุกพื้นที่ได้มันต้องแบ่งพื้นที่ให้เป็นตารางหมากรุก
อืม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 
เราถึงจะสามารถให้คนพื้นที่ให้คนเทศบาลอสม อบต
ครับ
คนให้ส่งให้ครบทุกพื้นที่ได้
ครับคือรัฐบาลเป็นฝ่ายสนับสนุนให้คนในพื้นที่เป็นเป็นเป็นหัวเรือในการเป็นหัวขบวนในการที่จะแบ่งพื้นที่แบ่งคนอย่างไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับจริงๆแล้วรัฐบาลนะคุณมีที่คุณมีหน้าที่บริหารจัดการแล้ว support เขา พี่น้องอาสาสมัครหรือพี่น้องทหารและคนในพื้นที่จะเป็นคนพาเข้าไป เอาอาหารไปส่งในพื้นที่ที่น้ำมันเชี่ยวแต่พื้นที่ที่น้ำมันเริ่มลดลดลดเหลือแค่คอแค่อกคุณจะรับเขาออกมาได้ดังนั้น
ครับ
การจัดการแต่ละจุดแต่มันไม่เหมือนกันเพราะแรงของน้ำมันไม่เท่ากัน
อืมอืมอืม
ความลึกของน้ำมันก็แตกต่างกันไป
ครับ
รัฐบาลคุณอย่าไปยุ่งกับเขา คุณไม่สามารถที่จะแบบไปขับ เจ็ตสกีเหรอมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณถ้าคุณวางแผนดีๆเนี่ยคุณ support เขา
ครับ อืมอืมอืม
แล้วเขาขาดเหลืออะไรคุณใช้อำนาจของคุณในการตัดสินใจให้เขาอย่างเงี้ยผมว่ามันจะคล่องตัวแบบนี้
ครับ อืมครับผมแต่การลงพื้นที่คุณหมอเห็นอะไรบางอย่างไหมครับอย่างเช่นถนนสายนี้มันกั้นทางน้ำเอ่อมีการประเมินกันว่าจริงๆแล้วควรจะทะลุทะลวงถนนสายนี้ให้น้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยคือมันจริงๆแล้วมันคือปัญหาหรือไม่ มันมันคือการวางแผนที่ไม่วางแผนหรือเปล่า
ผมผมเล่าให้ฟังแต่เราต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่ฝนสามร้อยปีเพราะตกต่อเนื่องมาห้าหกวันปริมาณน้ำมหาศาล
ครับ
ผมฟังความคิดของคนอยู่สองกลุ่ม
อืมอืมอืม
คนบางกลุ่มก็มองว่าเฮ้ยระดับน้ำไอ้สองฟากถนนมันเท่าเท่าเท่ากันน่ะ
ครับครับ
คุณไประเบิด แต่ผมผมพูดว่าผมไม่ได้ไปดูพื้นที่จริงเพราะเรามัวแต่ทำทำอาหารแต่ถามถามประชาชน
อ่าอ่า
เพราะบางคนก็บอกว่าน้ำมันเท่ากันแล้วแต่บางคนก็มองว่าแม้มันยังไหลมาถ้าคุณไประเบิดมันมีประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาจะหนักมากขึ้น
อืมอืม อืมอืมอืม
ซึ่งซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าผมไปเห็นพื้นที่จริงเนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังได้แต่อันนี้เราไม่ได้ไปเห็นพื้นที่จริงแต่อย่างน้อยฟังคนสองกลุ่มมาสองความคิด
ครับครับ อืมอืมอืม
คนกลุ่มหนึ่งบอกว่าเฮ้ยน้ำมันมันไม่ต่างกันมากคุณไประเบิดก็แค่นั้น เพราะเพราะระดับน้ำมันเริ่มเริ่มจะเท่าๆกันแล้วมันก็ไหลไปตามทิศทางของน้ำเฉยๆ
ครับ อืม ครับ
แต่ความเป็นจริงไงผมผมไม่แสดงความคิดเห็น
อ่าข้ามข้ามเราจะข้ามประเด็นนี้ไปนะครับเรื่องของการบริหารการจัดการตั้งแต่นายกเทศมนตรี หาดใหญ่เนี่ย นะครับได้รับการเลือกจริงๆแล้วตอนที่เลือกนะครับเราก็ได้เห็นคลิปกันว่าเขาจะมีแผนทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามแผนเลยแหละเรียกว่าครั้งเนี่ยพังเป็นพังอ่ะเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยแล้วก็ประกาศออกมาว่าพอละลาออกแล้วเดี๋ยวจะไปเลี้ยงหลานที่จะอยู่บ้านเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเกิดหนึ่งเกิดจากการไม่วางแผนไม่เตรียมพร้อมไม่อะไรเลยหรือไม่อย่างไรครับผม
คือ ในช่วงแรกถ้าเขาตั้งสติดีไม่ว่าใครเป็นนายกเทศมนตรีหรือเป็นผู้ว่าหรือเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
เจอปัญหานี้ แน่นอนเพราะปริมาณน้ำมันมหาศาล
อืมอืมอืม
ฝนมันตกต่อเนื่องอันนี้ไม่ว่ากัน
ครับครับ
แต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ประชาชนผมว่าพวกคุณตกใจ ผมผมคิดว่า ถ้าตั้งสติดีๆ
อืม
รัฐบาลก็ตกใจรัฐบาลก็ดูตื่นเต้นหมดทางการมั่วไปหมดรัฐบาลเนี่ย
อืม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 
จริงๆแล้วเนี่ยในการบริหารพื้นที่มันสู้คนพื้นที่ไม่ได้
อืม
คือคุณไม่รู้จักพื้นที่คุณต้องให้ผู้ว่าเนี่ยมาเป็นคนบริหารพื้นที่ แต่ตอนหลังคุณก็ดึงอำนาจไปให้ท่านผบ.สูงสุดแล้วคุณก็ดึงอำนาจไปให้พลเอกธรรมนัสไอ้พลเอกร้อยเอกธรรมนัส เฉพาะท้องที่ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่คุณต้องไม่หนีไปไหนคุณจะตื่นตระหนกคุณต้องมาอยู่ร่วมกับทีมที่เขาบริหารพื้นที่คุณต้องเอากำลังคนของคุณมาเพื่อนำพา
อืม
คนกองตามความช่วยเหลือเนี่ยเพราะอย่าลืมว่า อาสาสมัครหรือแม้แต่ทหารเนี่ยยังไงเขาไม่รู้ทุกซอกทุกซอยเหมือนพวกนายกเทศมนตรีเหมือนคนในพื้นที่หรือแม้แต่นายกอบต
อืม
ดังนั้นคุณต้องให้จัดจัดกำลังคนเพื่อพาคนน่ะ พาคนน่ะนำความช่วยเหลือไปช่วยพี่น้องประชาชน สิ่งที่มีการโวยวายมากคือการช่วยเหลือไม่ทั่วถึง
ครับ
เพราะว่าคุณไม่มีคนที่รู้จักพื้นที่พาพวกคุณไปอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นเรานึกภาพนะฮะ
อืม
ถ้านายกเทศมนตรีอยู่ นายอำเภออยู่เอาอสม หรือพี่น้องประชาชนที่ที่เป็นคนพื้นที่พา พี่น้องอาสาสมัครพาพี่น้องทหารลงพื้นที่ไปตามโซนต่างๆตามจุดต่างๆผมว่าในช่วงต้นพี่น้องก็จะไม่กด คือพูดง่ายๆคือความกดดันพี่น้องก็จะไม่มาก
ครับ
เพราะพี่น้องได้รับอาหารและน้ำไปส่งตลอดทุกมื้อ
อืม
แต่แต่เนื่องจากว่า ช่วงแรกดูดูแต่ละคนตกใจ การช่วยเหลือเรื่องการไปช่วยเฉพาะ สายหลักๆอ่ะ สายหลักๆจะได้รับการช่วยเหลือแต่สายสายรองไปหรือว่าตามชุมชนที่อยู่ห่างออกไปเนี่ยน้ำท่วมเหมือนกันแต่ไม่ได้รับความช่วยเหลือ ตรงนี้มากกว่า แล้วก็มาเจอกับรัฐบาลก็ตื่นตระหนกอีกนี่มีคำสั่งนู่นคำสั่งนี้มั่วไปหมดเลยกลายเป็นไม่รู้ใครใครเป็นคนสั่งการหลัก
ครับผมวันแล้วชาวบ้านเขาคิดว่าเขาจะ กลับมาคืนสภาพตัวเอง นานไหมครับเพราะว่างานนี้เขาบอกล้มล้มแบบล้มทั้งยืนเลยอ่ะไปไม่ถูกเลยแล้วจะไปเอา เงิน ทุนมาจากไหนอีกเพราะว่าไม่เหลือแล้วเรียกว่าหมดตัวเลยคุณหมอคิดยังไงครับผม
ถ้าผมนับอารมณ์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะฮะ วันนั้นเศร้าหมอง เครียดโกรธด่า วิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบแต่เหตุการณ์วันสองวันนี้ผมว่าสีหน้าแววตายิ้มแย้มแจ่มใส คือคือดูคนมีจิตใจดีขึ้นแล้วก็คนกลับบ้าน ตอนนี้ประปายังไม่เต็มพื้นที่
ครับ
ประปาบางพื้นที่นี่ยังไม่มีแต่ไฟฟ้านี่ค่อนข้างจะถือว่าใกล้ๆจะเต็มพื้นที่แต่ผมดูแล้วบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยผมขับรถไปดูดูมันคึกคักเนี่ย คุณขจรศักดิ์เนี่ย
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าผมเชื่อว่าหาดใหญ่จะฟื้นเร็วนะ
โอ้
ความเห็นของผมนะ
ครับ
ความเห็นผมในฐานะที่ผมอยู่ในพื้นที่ขนาดเนี้ย ผมดูบรรยากาศร้านรวงต่างๆเริ่มเปิดเริ่มมีการค้าขายกัน ร้านอาหารที่เปิดคนคนออกจากบ้านมาทานอาหาร ขณะผมไปเนี่ย ร้านอาหารคนแน่นเลยนะ คือมันก็สะท้อนว่า ถ้ามีการจัดการดีๆเก็บกวาดกองขยะที่ ที่ที่ตอนนี้กองขยะจะกองอยู่ข้างทางก็เริ่มมีการขยับกองขยะออกไปถ้าประปาจ่ายเต็มพื้นที่ไฟฟ้าจ่ายเต็มพื้นที่เงินเยียวยาลงผมว่าฟื้นเร็วความรู้สึกผมนะดูคนหาดใหญ่เขาเป็นคนสู้ ความกำลังใจดี บรรยากาศการค้าการขายเริ่มกลับมา รถถนนหนทางต่างดูรถเริ่มติดงั้นผมเชื่อว่าน่าจะใช้เวลาไม่นาน น่าจะฟื้นได้ค่อนข้างจะเร็ว
ครับ เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาจากฝั่งรัฐบาลคุณหมอวิเคราะห์ว่า พอเหมาะไหมครับหรือว่ามันไปติดขั้นตอนของระบบราชการมีวิธีการลัดให้มันเร็วกว่านั้นหรือไม่ครับ
ก็ฟังเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะลดขั้นตอนนะผมก็ได้อ่านข่าวอยู่เหมือนกัน
ครับ
พยายามที่จะลดขั้นตอนโอเคคนที่เสียชีวิตก็สองล้านบาทนั่นก็ว่าไปเดี๋ยวคุยเรื่องคนเสียชีวิตนิดนึงนะเดี๋ยวนะ
ครับครับ
แต่เรื่องเยียวยาครอบครัวละเก้าพันใช่ไหมแต่ต้องยอมรับเขาเขาเสียหายมาก
อืม ครับ
คือบางพื้นที่เราเห็นเนี่ย ที่เป็นร้านรวงร้านค้าที่ทำธุรกิจเนี่ยกระจกกระจกพังหมดเลยข้าวของที่อยู่ในร้านนี่แทบจะ
อืม
แทบจะเสียหายแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะเยียวยาในเชิงธุรกิจผมทราบข่าวเขามีการประชุมกับหอการค้า
ครับครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของนักธุรกิจแต่สำหรับประชาชนนี่ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลลดขั้นตอนให้เงินถึงมือประชาชนมันจะทำให้เศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัวเร็วขึ้น อันนี้อันนี้คือในมุมที่ผมเห็นนะถ้าเขาลดขั้นตอนต่างๆได้ให้เงินถึงมือประชาชนเร็วขึ้นเพราะโดยพื้นเมื่อวานนี้ผมไปดูผมไปทานอาหาร
อืม ครับ อืมอืมอืม
ตามร้านเพราะร้านอาหารเริ่มเปิดหลายร้านมากแล้ว
ครับ
แล้วดูคึกคักนั้นผมคิดว่า ใช้เวลาไม่นานที่จะฟื้นตัว ในมุมนี้นะฮะแต่ในเรื่องของคนที่ประกอบธุรกิจนี่เป็นเรื่องของ ของธุรกิจแต่ละรายแล้วว่าคุณจะมีเงินให้เงินกู้ไม่มีดอกเบี้ยหรือยังไงก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลไปแต่ผมพูดเรื่องคนเสียชีวิตนิดหนึ่ง
อืม
ผมไม่เชื่อว่าเป็นธรรมผมไม่เชื่อ
อืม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 
ทำไมผมกล้าพูดแบบนี้อ่าเมื่อวานนี้เห็นกระทรวงสาธารณสุขที่แถลงนะ
ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบส่วนหนึ่งจากโรงพยาบาล
ครับ อืม
โรงพยาบาลมาสักเจ็ดสิบกว่าแล้วที่เหลือก็เป็นจากข้างนอก
ครับ จากข้างนอกครับผม
ไม่แปลกใจเพราะไฟฟ้าดับหมดแน่นอนถ้าไฟฟ้าดับหมดไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ย
อืม
คนไข้ที่ ไอ ซี ยู ไข้หนัก มีปัญหาแน่ๆเพราะว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ใช้เครื่องไฟฟ้า
ครับ
แต่ที่ผมกล้ากล้าพูดว่าผมไม่คิดว่าจะถึงพัน
หมายถึงอ้าว
เหตุผลคือ
ง่ายๆก็คือเอาที่เขาค้านกันอยู่บิ๊กโจ๊กยืนยันว่าต้องถึงพันแล้วยังพยายามที่จะลากคนนู้นคนนี้ไปไปลงไปลงพื้นที่กับผมผมนับได้เป็นพันแน่ๆคุณหมอวรงค์ว่าไม่ถึงพันหรอกถูกไหมครับ
ครับ ผมผมเล่าจากประสบการณ์ผม
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดบ่ายๆยี่สิบหกเย็นยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยเราเริ่มลงพื้นที่ได้
ครับ อืมอืมอืม
แต่ตาม ตามตาม ที่มันยังไม่ลึกนะฮะ
ครับ
เราพยายามถามเรื่องคนเสียชีวิต
อืมอืม
ไม่เห็นชาวบ้าน complain อะไรเท่าไหร่
ครับ
แต่ละจุดแต่ละจุดไม่มีใคร complain กับเรา
อืม
คุณก็จะถามนึกภาพถ้าถ้าคนตายเป็นพันเนี่ยมันต้องมีศพกระจายไปหมดคนจะต้องพูดโอ้โหที่นู่นตายที่นี่ตายแต่ปรากฏว่าประชาชน
ครับ
ไม่ได้ complain เรื่องคนตาย
อืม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 
ประชาชน complain เรื่องไม่มีจะกิน
อ่าอ่าครับ
เพราะว่าขาดการดูแลอาหารส่งไม่ทั่วบางคนบอกไม่ได้กินข้าวมาห้าวันถามอยู่ยังไงกินกล้วยกับน้ำฝน
อืมอืมอืม
ค่อยๆกินกล้วยกินน้ำฝนกินกล้วยกินน้ำฝนเพราะไปไหนไม่ได้
ครับ
ที่ที่ผมต้องพูดอย่างนี้เนื่องจากว่า คือถ้าตายเยอะขนาดนั้นจริงเวลาเราไปที่ไหนคนจะต้องเล่าว่าบ้านนู้นก็ตายบ้านนี้ก็ตาย
อ่าอ่า
แต่แต่ผมไปหลายจุดแต่ไม่มีคน พูดเรื่องคนตาย
ครับ
ทำให้ผมผมเชื่อว่า โอเคหลักร้อยแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าโรงพยาบาลก็เท่าไหร่เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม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  ครับครับ
แต่แต่หลักพันผมไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนั้นจากสภาพที่ไปสัมผัสการพูดคุยกับประชาชนครับ
ครับผมอ้าวคุณหมอวรงค์ไป ในนามพรรคไทยภักดีด้วยนะครับอย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เอ่อสมาชิกพรรค
ถูกต้องครับ
หาดใหญ่ เอ่อจังหวัดสงขลา มองการแก้ปัญหาของพรรคที่จะต้องลงไปช่วยมากกว่านี้และต่อเนื่องอย่างไรเพื่อที่จะได้คะแนนเสียงคืนมานะครับผม
คือผมคิดว่านักการเมืองดราม่ามากเลยนะมันสร้างภาพเอาพูดตรงๆทั้งรัฐบาลก็ดราม่า เราไม่อยากจะระบุนะมาเอะอะเสียงดังดูนักการเมืองช่วงนี้เสียงดังเด็ดขาดเสียงดังเด็ดขาดเฮ้ยผมว่า
ครับครับ
ทำไมคุณจะต้องมาแบบคือเนื่องจากบางครั้งคนไทยก็ชอบเสพแบบดราม่า
อ่าอ่าอ่า
ทุกคนก็พยายามที่จะดราม่าไอ้ไอ้คุณทำอย่างนี้ คือคือสงสัยต้องการจะสร้างยอดวิว ไอ้ฝ่ายค้านก็ดราม่า
ครับ
คือไปพยายามจัดเซตภาพถ่ายรูปแล้วผมบอกเลยว่าฝ่ายค้านที่คุณไปใส่เสื้อกันชีพมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลย
อ่าอ่าอ่า
แม้คุณต้องการจะช่วยเหลือแต่ศักยภาพคุณสู้มืออาชีพไม่ได้
ครับครับ
คุณจะไปแบกหามประชาชนมันเป็นไปไม่ได้
อืมอืม
อย่างดีอย่างพวกเราเนี่ยเราไปทำอาหารเนี่ยคุณเอาอาหารคุณเอาน้ำดื่มไปให้เนี่ยผมเชื่อ
ครับครับ
แต่ถ้าบอกไปช่วยชีวิตคนได้ร้อยคน คุณไม่ได้ถูกฝึกมา
ครับ
ไม่เหมือนอาสาสมัครเพื่อเอาเจ็ตสกีไปรับหรือทหารหรือหน่วยซีลที่ที่เขาถูกฝึกมาเพื่อช่วยช่วยเหลือ นึกเป็นภาพไหมฮะแต่สุดท้ายพวกคุณก็มาดราม่า
ครับ อืมอืม
ผมก็เลยบอกพวกเราในทีมงานให้พวกเราเอาของจริง
อืมอืม
เราทำอาหารจริงๆปรุงอาหารจริงๆเอาทีมงานแล้วก็บางส่วนก็แบ่งให้ทหาร
ครับ
ไปแจกบางส่วนเราก็ไปแจกเอง
อืมอืม
อันนี้คือเราทำของจริงแต่แต่นักการเมืองส่วนใหญ่ดราม่าทั้งฝ่ายค้านและ
อืมอืมอืม
รัฐบาล
ครับ คุณหมอกำลังจะบอกว่าพรรคไทยภักดีทำเงียบๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเท่าที่ไหว
คือ เราก็อยากมีข่าวนะแต่เราไม่รู้จะให้เราไปทำ
ชงชางนะ
ทำอย่างนั้นมัน
คือบางทีชงชางกับวิกฤตเนี้ยกับกับกับโดนด่านะทำชงชางนะ
มัน โดนด่านะ คือคือประชาชนต้องการอาหารต้องการอาหารเร็วๆต้องการน้ำเร็วๆแต่อย่างว่าโซเชียลคือคนนอกพื้นที่อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรอาเห็น
ครับ ครับ ครับ
อาจจะเขาต้องการ engagement การเข้าถึงไปตั้งเช็คตั้งบางคนไปถ่ายรูปจมน้ำที่ตัวมีคนยืนข้างๆมันแค่ไม่ถึงตัวเอวมัน
อืมอืมอืม
นึกภาพไหม
<laughs> ครับครับ
บางคนไปเยี่ยวผู้ป่วยติดเตียงแต่ขอมุมหน่อยให้เห็นน้ำอะไรแบบ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งผมรู้แล้วพวกคุณไปเพราะผมไปก่อนพวกคุณ
ครับครับ
คือคือมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ศักยภาพคุณไม่ใช่คุณไม่ใช่ถูกฝึกมาในการ
อืมอืมอืม
ในการช่วยชีวิตคน
ครับ
คุณถูกฝึกมาเรื่องพูดด่า
อืมอืม <laughs> เพราะฉะนั้น
มันมันต่างกันไอ้เงี้ยดราม่า อืมจริงๆ
วิกฤตนี้หาเสียงจะจะถูกตีกลับแล้วคุณจะได้คุณจะได้คำด่าแทนคำชมถูกไหมครับพวกนักการเมืองต่าง
ผมผมจะบอกว่าพวกคุณพูดตรงๆมันดราม่าทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านนะ เราก็เห็นในคลิปผมก็เห็นว่าโอ้ไอ้พวกที่ดราม่าเราก็ไม่เป็นไรเราก็ก้มหน้าก้มตาทำของจริงประชาชนต้องการจะกินอาหาร
ๆอ่าอ่า ครับครับอ่าอ่าอ่า ครับ คุณหมอครับเหลือคำถามสุดท้ายแล้วคุณหมอครับถ้าจะผ่าตัดทั้งโครงสร้างเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าถ้าคุณหมอเกิดมาตั้งตั้งมาในตอนต้นนายกแป้นนะครับเรียกว่าอาจจะวางหมากผิดวางวางเกมผิดแล้วชะล่าใจไปแผนของการ เตือนต่างๆนะครับ เรียกว่าไม่เอาจริงเอาจังไม่ครอบคลุมนะครับ อาจจะบอกเตือนจริงแต่แล้วแล้วประชาชนจะให้ไปไหน ถ้าคุณหมอจะผ่าตัดเนี่ยคุณหมอจะผ่าตัดตั้งแต่ล่างไปบนบนไปล่างเนี่ยเอาจุดไหนบ้างเชิญครับ
จริงๆแล้วคนที่รับต้องรับผิดชอบคือนายกแป้นเลยนะ
อ่าอ่า
ถ้าจะให้ผมก็แปลนะถ้าให้ลาออกต้องให้นายกแป้นคนแรกที่ลาออก
ครับ
ไม่ใช่แต่นายกแป้นคนเดียวนะนายกเทศบาลที่อยู่ที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบ
อ่า ครับ
รวมทั้งนายกอบจด้วยคุณต้องรับผิดชอบเพราะเงียบไปหมดไม่รู้คุณไปอยู่ไหน
ปลัดล่ะปลัดผู้ว่าเอาเอาขนาดไหนครับผมผู้ว่าผู้ว่าเพิ่งจะเข้ามาได้สิบวันเองนะ
คือคือ
<laughs> เขาบอกว่าอย่างนั้น
ใช่ อันเนี้ยผมกำลังจะไล่ระดับว่าที่หลังนั้นมันเป็นความมั่วของระบบราชการ
ครับ อ่าอ่า
ซึ่งนำโดยนายกรัฐมนตรี
โอ้
เพราะคุณไปย้ายคนที่ที่
ครับ
มันเพิ่งเพิ่งมาคุณไปรู้พื้นที่อะไร
ครับครับ
เรื่องนี้ภัยพิบัติการรู้จักพื้นที่สำคัญมาก
อืมอืมอืม
มันถึงจะสามารถดูแลพี่น้องได้ทั่วถึง
ครับ
แล้วก็มันก็สะท้อนถึงตั้งแต่ ผู้ผู้ว่าใช้พรบปภวันหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ อืมอืมอืม
หลังจากนั้นนายกมาประกาศพรกฉุกเฉินอีกวันหนึ่งก็มีมติครมแต่งตั้ง แต่งตั้งให้คนนั้นคนนี้มีฐานะเท่านายกมันอันนี้มั่วรัฐบาลก็มั่ว
อืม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 
นะถ้าถ้าจะให้รับผิดชอบก็ลดหลั่นกันไปแต่เราต้องให้
ครับ
คนที่อยู่ในพื้นที่คุณต้องรับผิดชอบก่อน
อืมอืมอืม
นายกแป้นท่านนายกเทศมนตรีเพราะมันมันมันท่วมในในภาพของวงกว้าง
ครับครับ
แต่แต่ผมแถมนิดหนึ่ง การฟื้นฟูเยียวยามันยังมีว่าต้องใช้เวลาต่อนะอย่างพวกผมถือว่าตอนนี้คนกลับบ้านแล้วผม
อืมอืม อืมอืม
ผมเลยกลับได้ แต่การที่จะฟื้นฟูเมือง การเยียวยาประชาชนอย่างที่เราเล่ากันคุณต้องทำเร่งด่วน โดยเฉพาะการฟื้นฟูเนี่ยมันมีถนนหนทางที่เสียหายเยอะมากเนี่ย คุณอย่ามาโกงนะเตือนนะคุณอย่ามาทุจริตนะ ถ้าเกิดการฟื้นฟูและมีกระแสข่าวทุจริตเนี่ยมันจะทำให้คุณพังทั้งรัฐบาล
ครับผมคุณหมอยังจะติดตามและจะลงไปอีกครั้งหนึ่งอีกไหมครับ
คือผมคิดว่าในในในภาพรวมเนี่ย ปัญหาเฉพาะหน้า การช่วยเหลือเฉพาะหน้า มันเราในฐานะผมถือว่าเราเป็นอาสาสมัครภาคประชาชนกัน
ครับ
เราเราคิดว่าเราทำหน้าที่เราจบละ
อืมอืมอืม
จากนี้ไปในการฟื้นฟูเมืองมันเป็นเรื่องของรัฐแหละที่อาจจะอาจจะช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับ
และการเยียวยาก็เหมือนกันเป็นเรื่องของรัฐแต่ที่สำคัญคือรวดเร็วโปร่งใส เราต้องเรียกร้องประเด็นนี้คุณต้องทำด้วยความรวดเร็วเมืองมันจะได้ฟื้นได้เร็วขึ้นและคุณต้องทำด้วยความโปร่งใส
ครับ อืม
ไม่ใช่มาหาผลประโยชน์บนคราบน้ำตาของประชาชน
ครับ
เพราะเรากลัวมากอย่างข่าวล่าสุดที่ฟิลิปปินส์เห็นไหม
อืม
มีการประท้วงขับไล่ประธานาธิบดีมีการทุจริตโครงการไอ้เรื่องน้ำท่วมเหมือนกัน
ครับ
งั้นงั้นรัฐบาลต้องระมัดระวังอย่าให้มีข่าวว่ามีการเรียกหัวคิวหาผลประโยชน์
อืม
จากการฟื้นฟูและเยียวยาประชาชนครับ
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากๆนะครับนี่คือคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี กับการเล่าเหตุการณ์ที่คุณหมอลงไปในพื้นที่ก็คือหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้ขอขอบคุณมากๆครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
และวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาแล้วเราพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ช่องสิบสามสยามไทยรวมพลคนไทย รับใช้แผ่นดิน
พบกับช่องทางการรับชมช่อง 13 สยามไทยนะคะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 สิบสาม ไลฟ์ ที วี